สาธุ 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 โยมยืนก็ได้นะ วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 7 เดือนกรกฎาคม 2566 คุณโยมเอกชัยตรีรวดพร คุณโยมภัควรันสายแววได้มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ อาตมาภาพขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้ายายอินแปง จงปกปักรักษาคุณโยมเชิดชัยอินทรอุทก
อืม
เชิดชัย
เอกชัย
เอกชัยตรีโรจน์พร คุณโยมภัควรันสายแววขอให้มีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข มีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเถิด ส่วนท่านที่สองคือคุณโยมสุวารินทองสุขที่มาทำบุญตักบาตรวันนี้เป็นท่านที่สอง ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงปกปักรักษา คุณโยมสุวารินทองสุขพร้อมด้วยครอบครัว ขอให้มีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยบารมีเจริญด้วยโภคสมบัติทรัพย์สินเงินทอง อายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาติการทุกเมื่อเทอญ ส่วนโยมหนูน้อนคือคุณโยมสกุลพัฒน์พรสิรินุปคุณที่มาทำบุญตักบาตรในวันนี้ ก็ขอบารมีหลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปงจงปกปักรักษา คุณโยมสกลพัฒน์พร้อมด้วยครอบครัวขอมีบารมีแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละทุกทิพาลาธิการทุกเมื่อเทอญ ยะถาวาริวังหาปูราปาริปุเรนติสาครัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะสมิจฉตุ สัพเพปุเรนโตสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติรโสยถา ติโย วิวาจันโตสัพพโรโค วินาศตุมาเต วันตรายโยสุขีทีกา ภวะอภิวันธนาสีเลียสเน วุฒาปจายโน จัต โลธรรมังวัฏ ติอายุวันโนสุขัง ภา ลัง